ไอ้เหี้ยแสบตา
โคตรเหี้ยเลย
กูฟันไม่ได้
เออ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  ดูกล้องผมอ่ะอยากดูสกูบี้ดู
You have located a bomb.
ไม่ ดู
เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย โอ้โห
โลแฟนโกงชิบหายกูบอกเลย
Eyes on hostile.
ไอ้
เฮ้ยอ้ำจุกว่ะ
Op four eliminated all friendlies.
แล้วไม่ชนเลย
Eyes on hostile.
วิ่งวิ่งมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
Hostile in range.
มันมาแล้วใคร
เอ้าไม่
เกต เกตดูกูเกต
เหี้ยกูตาย
เกตดูกูไหม
ไอ้เหี้ยโคตรเนียน
Hostile in range.
มันวิ่งผ่านกูสามรอบแล้วเกต
อ๋อเมื่อกี้ที่มันบ่นไงว่าใครแฟด
โอ้โอ้ my god
You must recover the defuser.
อะไรวะพี่ไม่พี่ตายแล้วเหรอ
ใช่พี่พี่หรือแลบตายนะคนแรก
ผมเพิ่งตายเมื่อกี้
โอเคงั้นพี่พี่ พี่คนแรก
ไอ้เหี้ยมันไม่ จุก
โคตรซื้อเวลาบอกเลยอุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
One friendly operator remaining.
มาแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูสัตว์เอาตัวปลอมออกไปล่อไอ้สัตว์ไม่ตามกูไอ้เวน
ได้แล้ว ว้า ย
ตาม จำจุดไว้นะเอาจำจุดไว้นะ
ข้างบนหัวแบบข้างบนหัวมีข้างบน มันไม่ต้องคานแหละมันพุ่งทะลุมาเลย
แต่มันพุ่งไม่ได้อีกแล้วพี่
มันพุ่งได้สามครั้งเลยไหมเหรอ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูโหลดกูโหลดอยู่ ไปไหนวะ
เข้าช้าไปปะเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวให้พี่ไปแอบก่อนแป๊บนึง
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
สามสิบนะสามสิบ
ไอ้เหี้ยกูมาถึงกูมาถึงกูเปิดประตูเข้ามาเจอออลิกอยู่ข้างหน้ากูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เอากูตกเครื่องบินนะ
ไปแล้วตรงนี้ไม่ปลอดภัย
อ้าวไม่ อย่าตามพี่ไปตามคนอื่นเถอะ
ฝันไปเถอะพี่
อยู่ไหนวะตอนนี้อยู่ไหนกันอะ
พี่เป็นเหยื่อรายแรกของผม
เปิดแล้วดีกว่า
โอ้โห ตามคนอื่นเถอะแล้ว โอ้โห
ต้นอยู่
โดนปะ
ตาม
ไหนเดี๋ยวไป
วะเอา
ไม่หยุดเลย
ช่วย
โดนด้วย
สวยแล้ววิ่งมาแล้ว
ทางตรง
ว้าย ว้าย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เสียวหลัง
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเชิญด้วยนะต้น
ได้ได้
ว้ายโดนเลยกู
Friendly, last operator standing.
เอ้ยลืมไอ้เหี้ยลืม
เกือบแล้วพี่ต้น โดนโดนที่เดิมกูพูดเลย
อยู่แถวอยู่แถวไข่ก็เลย
เฮ้ย โดดไหมเขาโดดลง เขาโดดเราลง ลงไปจ้า
เสร็จแล้วจ้า
ลงไปจ้า
ลงแล้วจ้า
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
จะคอดปัดเลย
Fifteen seconds.
เฮ้ยเหี้ยติดบั๊กไอ้สัส
เอา
Five seconds.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แอบได้ใช่ไหม
แอบได้แอบได้
แอบได้พี่
ใช่ใช่
แต่กูห้ามปีนออกแล้วใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ ปีนออกปีนออก ปีนออกแบบวนได้
อ๋อ
ตรงตรงบ้านอ่ะ
Hostile in range.
<laughs>
เหรอ
ไอ้เหี้ยไล่กันโคตรมันเลยว่ะ
เหรอวะ
อุ้ย
วูด เกือบตัวแทน
กูได้ยินเสียง
เฮีย
โอ้กูเนียนนะกูเนียนนะมันวิ่งผ่านกูห้ารอบอะ
เฮ้ยไม่ไม่
โอ้โห
เฮ้ยแลบ
ขี้เกือบแตกพี่ขี้เกือบแตก
กูนี่ กูนี่กระหนีบรอเลยเมื่อกี้
เอ้ยเอ้าโหลดลงไปไหม
โดดไหมโดดกูลง
มาช่วยช่วยช่วย
ไอ้เหี้ยมันฝัดอย่างนี้
<laughs>
เหี้ย
Repulsion device planted.
นั่นนั่นนั่น
นี่แน่
เฮ้ยคุณกำลังทีมส่งไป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 
Switching to A R.
อุ้ยเคลียร์แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่พุ่งชนก่อนเหรอ
พี
ไอ้เหี้ยรู้เขารู้
่ เฮ้ยเอาใครผ่านลงไปข้างล่างเอ้า กูโดนแฟนใครอีกเนี่ย
ใครตายแล้วบ้างมีใครตายยัง พุ่งชนก่อนนะ
เฮียเอ้ย
โดนจุกไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยไม่น่าโดดเลยกู ไม่นะไม่นะหมูไม่นะหมูไม่นะ เย่ข้ามทัน
โอ้ my god
ว้าว
กูเป็นคน
ฟันได้เลยฟันได้เลย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ลง
เอ้าเอ้ามันรอดได้ไงวะ โคตรข้างอะ
<laughs> กระทิงคลั่ง
ต้นโคตรพลาดนะพี่ เฮ้ย
Ten seconds remaining.
เฮ้ยไอ้ทำตายไอ้ทำตายไอ้ทำตาย
อุ้ย อ้า อ้าวหมดแล้ว
มันข้างใหญ่แล้วมันชนกูเละเลย
ไปไหนไปไหน
สแกนสแกนสแกน
มันข้างแล้ว
เฮ้ยมัน
ใกล้กู
มันมา แล้วมันมาแล้วมาแล้วทุกคน
You have been identified.
เฮ้ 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 อ้าว เอ้าวิ่งชนแบตตัวเองเหรอน่ะ เฮ้ยมันหมดหนึ่งนาทีแล้วนี่หว่า
อันนี้อยู่ชั้นล่างนะเนี่ยดูเล่นโดนดูอยู่เนี่ย อยู่ ข้างล่างกันหมดเลยเนี่ย
Down to fifteen seconds. Expires in ten seconds.
จ๊เอ๋ ไอ้สัตว์
โอ้ยอุ้ยดีนะเราไม่ร่วง <laughs>
Launching replicator!
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกมนั่นไงกูว่า
ไปลง ไปเร็วเหี้ยอะไรแล้วพี่
หนีดิครับ
อ้าวกูทิ้งยาหน้าไว้
อุ้ย ไอ้เหี้ยเหี้ยหน้าโดนเลยสัตว์
โอ้ยเชี่ย
Recover the defuser.
ใช่ อ้าวเรียบร้อย
ไม่ต้องแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
เอาเหี้ยเซ็นแม่มึง
เอา เอา
ไอ้เหี้ยปาแปดใส่ตัวเองสองลูก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กูได้ปวดหัวอยู่นี่
โอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย spacebar spacebar รัวๆ เฮ้ยมาใช้มีดฟันได้เลยนะระวังนะ
เออเหลือเรามีดฟันได้แล้วหนึ่งนาทีไม่ต้องสวนก็ได้
ไอ้เหี้ยแม่งยุก
<laughs>